สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆครัวแต่งศรีมณีเด้ง by เชฟแต่ง USA นะคะ วันนี้กลับมาพบกับสวยเติมนะคะ สวยได้กระทะมาใหม่ ก็เลยเอามาลองดู แล้วก็เมนูเนี้ยสวยได้มาจากช่องน้องแขนะคะ เป็นเมนูที่แปลกนะคะ ยังไม่เคยทานแต่ว่ามันน่ากินมากเลยค่ะ ก็เลยไป F นะคะ ส้มจ่อมมากับปลาจ่อมนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ ปลาจ่อมกับส้มจ่อมผัดไข่นะคะ เรามาลองทำดูเนาะเอ่อแรกสวยก็ใส่น้ำมันลงไปก่อน ตั้งให้เราให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไป ผัดให้มันเหลืองนิดนึงนะคะ หอมนิดนึง แล้วเราก็ใส่ไข่นะคะ สวยใช้เป็นไข่เป็ดเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นไข่ไก่เนี่ยมันอาจมันจะทำให้แฉะนะคะ ถ้าไข่เป็ดมันก็จะไม่ค่อยแฉะนิดนึง มันจะได้จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ผัดผัดไข่นะคะ ให้มันเข้ากัน ให้มันแห้งนิดนึงเนาะ ดูดิคะกระทะมันไม่ติดเลยอะพี่ๆ โหแบบ work มาก work มากนะคะ ใบนี้ใช้ได้อยู่นะคะ แล้วเราก็นี่ค่ะพระเอกของเราเลย ปลาจ่อมนะคะ สวยใส่ประมาณสองช้อนเนาะ แล้วก็เอาน้ำน้ำน้ำใส่นิดนึงน้ำมันต้องนัวๆนะนิดนึงนะ แล้วก็ใส่เอ่อกุ้งจ่อมลงไปค่ะ กุ้งจ่อม สักสองช้อนเนาะ อ่า แล้วก็ใส่น้ำนิดนึงนะคะ แล้วคลุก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 เราไม่ต้องใส่อะไรเลยค่ะพี่ๆ ร้านนี้แบบมัน คือเขาหมักมาดีมากพี่ไม่เหม็นคาว แล้วก็แบบไม่ โอ้โหแบบ work มากอ่ะ มันสวยสวย แนะนำเลยค่ะ แนะนำมากร้านนี้ถ้าเกิดพี่ๆชอบนะ มาจากโคราชนะคะ สั่งสั่งมาจากเอฟส้มอีกแล้วนะคะ เนี่ยผัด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 นะคะ ให้มันแห้งนิดนึงนี่ เราก็จะใส่ตะไคร้ข่าใบมะกรูดหั่นซอยนะคะ ลงไป แล้วก็คลุกๆนะคะ แต่ข่าตะไคร้สวยเนี่ยโดนแน่ๆ ถ้าแม่กับแต่งอยู่นี่ต้องโดนหาว่าซอยหยาบเป็นขี้ควายแน่นอนนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาใส่หอมแดงพริกขี้หนูสวนนะคะ ถ้าเกิดว่าใส่พริกขี้หนูสวนเนี่ยมันจะหอมมากพี่ๆ แต่ถ้าไม่มีเราก็ใส่พริกขี้หนูทั่วไปก็ได้ค่ะ แต่สวยชอบว่าขี้ขี้หนูสวนมันจะมีความหอมเนาะ เนี่ยมันจะไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะพี่ๆ แล้วก็ผัดต่ออีกนิดนึงให้มันแห้งพอสุกนะคะ ถ้าเราก็ชิมนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าพี่ๆ เอ่อแบบไม่ชอบเปรี้ยวหรือว่าอะไรเงี้ย ก็ใส่น้ำตาลสักปลายช้อนนิดนึงนะคะ เพื่อตัดให้มันดูกลมกล่อมกว่านี้อีกนิดนึง แต่สวยชอบรสนี้ค่ะ ก็เลยแบบไม่ได้ใส่น้ำตาลลงไปเนาะ พี่ๆดูดิค่ะ กระทะมันไม่ติดเลยอ่ะ แบบคือมัน work มากอ่ะ อยากจะเชียร์มากเลยกระทะใบนี้ใช้ได้เลยค่ะ นะคะ แล้วก็ตักใส่นะคะ เมนูนี้เอ่อเป็นเมนูปลาจ่อมส้มจ่อมนะคะ ผัดไข่สวยฝากไว้เผื่อพี่ๆเอาไว้ทำกับข้าวตอนวันเสาร์อาทิตย์ได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ